เฮ้ย มันมีตึกใหม่ฮะ ตึกโรงเรียนหลังโรงยิมมาดิ เห็นบนเวทีไหมฮะ เห็นบนเวทีไหม อ่า มันกลายเป็นรุ่นพี่เสวแสงใสของเราฮะ อืม แล้วตำแหน่งมันสวยนะ ตำแหน่งไอกระสอบทรายกับยาย Kizana เขาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม มันก็บอกว่า เฮ้ ชัยชนะของฉันเป็นเพียงแต่ฉันเป็นพวกเดียว อืม ก็คือนางน่าจะโกงคะแนนโหวตจริงนั่นแหละฮะทุกคน เนื้อหามีความรุนแรงมาก ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ อย่ามั่นหน้า เอาไปทำตามในจริงเด็ดขาดฮะ สวัสดีฮะ น้องห้ะหงิงหมาลาบราดอร์แท้เองฮะ อ่ะ มาอยู่กับเกมอะไรฮะ เกมอะไรฮะ Love Dive Demo V สอง ฮะ อ่ะ ก็คือเป็น mod ของยันเดเละนั่นแหละฮะ ก็จะมี สิบ สัปดาห์ฮะ ลองอ่านฮะ นี่เล่นอายาโนะทั้ง สิบ สัปดาห์ อ่ะ มันจะเป็นยังไง play เลยละกันฮะ เล่น mod เลยเล่น mod เลย แต่ก่อนจะเริ่มเล่นฮะ ช่วยน้องห้ะหงิงกดไลค์กับกด sub ให้หน่อยนะ นิดนึงฮะทำบุญให้น้องหมาน่าสงสารผู้นี้ฮะ อ่ะ แล้วก็ฮะ ไปโรงเรียนดิ โอ้ไปฮะ สัปดาห์ที่หนึ่งอ่ะ ก็จะไม่มีอะไรผิดปกตินะ อืม รุ่นพี่ก็ยังเซลเหมือนเดิมฮะ พี่แสงเซลนะ นี่กด save รุ่นพี่ไปก่อน โอสนะก็ยังปกติฮะทุกคน แต่เดี๋ยวห้ะหงิงจะพาไปดูสิ่งที่มันไม่ปกติฮะ เฮ้ย ไม่ปกติแรกก็เจอที่ห้องชมรมดราม่าก่อนละกันฮะ ตรงนี้นี่มันมีพรมอะไรฮะ แปลกๆไหมฮะ อ่ะแต่เดี๋ยวไปดูไม่ปกติอันที่สองฮะ มาตรงนี้เลยฮะ หลังโรงยิมนะ นี่ เฮ้ย มันมีตึกใหม่ฮะ ตึกโรงเรียนหลังโรงยิมมาดิ อุ้ยอ่ะแต่ก็ไปเดินเล่นดูหน่อยฮะเฮ้ยค่อนข้างว้าวนะ แล้วแบบว่ามันให้ feel แบบว่าโต๊ะนักเรียนแบบ อืม คุ้นไหมฮะ เหมือนประเทศไทยเราเลยฮะ เฮ้ย โคตร feel เลย feeling ฮะ ถ้าเป็นห้ะหงิงนะห้ะหงิงอ่ะจะนั่งตรงนี้ฮะ เพราะว่าอาจารย์อ่ะจะไม่ค่อยสังเกตคนนั่งตรงนี้เท่าไหร่หรอกฮะ ถ้าอาจารย์มองใช่ไหมเนี่ยเขาจะมองอย่างนี้ฮะ แล้วมันจะไม่เห็นตรงโต๊ะเราเว้ยเขาจะมองไปทางซ้ายก่อน นี่จิตวิทยาฮะ ให้ feel โรงเรียนไทยสุดๆเลยหรือว่าต่างประเทศมันก็เป็นโต๊ะอย่างนี้ เก็บเก้าอี้แบบนั้นไหมฮะ แต่มาดูชั้นสองกันดีกว่า นี่ โอ้ย เอาว่ะมันมีการลงทุนเนาะโมดงโมเดล ตึกสร้าง building บ้านช่องฮะ แล้วตรงนี้ฮะ bake sale ของยายอามาย ตรงนี้ให้หญิงก็เฉลยแล้วกัน ยังไม่มีอะไรนะ เป็นแค่แบบว่าโมเดลตึกเฉยๆฮะทุกคนยังไม่มีอะไรมานะ ส่วนในโรงยิมก็ยังไม่มีผิดปกติอะไรนะทุกคน แต่มันจะมีผิดปกติหลังจากสัปดาห์ที่สองฮะ ซึ่งห้ะหงิงก็จะขออนุญาตนะ ข้ามไปสัปดาห์ที่สามเลยฮะ เพราะว่าสัปดาห์ที่หนึ่งกับที่สองอ่ะห้ะหงิงเล่นไปเยอะแล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะ มาแล้วฮะ สัปดาห์ที่สองนะ ซึ่งก็ยังเหมือนเดิมฮะยังเป็นอามายนะแล้วก็เป็นอามายใน patch ใหม่ฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้หญิงให้ดูนิดนึงก็ได้นี่เห็นไหมฮะยายอามายก็มีโทรศัพท์เข้ามานะแล้วเราก็สามารถไปดักฟังแบบมีมารยาทได้เหมือนที่หญิงเคยเล่นไปนะซึ่งห้ะหงิงก็กำลังจะบอกว่าแสดงว่า mod ตัวเนี้ยใช้ patch ใหม่ที่แบบว่าใหม่มากๆอ่ะน่าจะเป็น patch ของเดือนที่หกนี้เลยด้วยซ้ำมั้งฮะทุกคนที่ห้ะหงิงเล่นอยู่นะแต่โอเคเราจะไม่โฟกัสตัวละครเก่าๆแล้วฮะห้ะหงิงจะขอข้ามไปสัปดาห์ที่สามนะ D E B U G แล้วก็ปึ้ง backslash W มาแล้วฮะสัปดาห์ที่สามเห็นข้างบนไหมเอ่ย Kizana ซุนบุ โอเคแสดงว่าสัปดาห์นี้มียาย Kizana ฮะถ้าเราหาหนามหัวใจไม่เจอให้เราทำการกด control ไว้ฮะกดค้างไว้คนที่มีออร่าสีแดงอ่ะจะเป็นหนามหัวใจคนปัจจุบันของเราฮะซึ่งก็คือ Kizana นะนี่ขอถ่ายรูปดูหน่อยฮะฮะปึ้ง อุ้ยแล้วเขาก็ไอ้นี่ด้วยนะใส่อ่าประวัติของ Kizana ด้วยนะทางขวาล่างเห็นไหมฮะซึ่งห้ะหงิงก็จะทำการติดตามเข้าไปเรื่อยๆนะแต่ปอกแขนอ่าหัวหน้าชมรมเขาแปลกๆครับมันเป็นชมรมวิทยาศาสตร์แต่ไม่เป็นไรฮะย้ำอีกทีนะอันนี้เป็น mod ที่แบบว่าเพิ่งสร้างมาไม่ถึงเดือนมั้งฮะทุกคนใช่เป็น mod ที่ใหม่มากๆนะแล้วคอนเซปต์ของ mod เนี้ยค่อนข้างน่าสนใจพอๆกับท่าเดินของยาย Kizana ด้วยนะมันบิดเกินหรือเปล่าอ่ะ ห้ะหงิงไม่เคยเจอตัวละครตัวไหนที่มันเดินบิดก้นเบอร์นี้เลยฮะซึ่งห้ะหงิงกำลังจะบอกว่ามันน่าสนใจตรงที่เขาอ่ะพยายามจะออดิชั่นนักพากย์ด้วยนะเออหมายถึงว่าถ้า mod เนี้ยสมบูรณ์อ่ะเราก็จะได้เห็นตัวละครอ่ะพากย์เสียงมีคนพากย์ตัวละครให้ด้วยฮะซึ่งยันเดฟยังทำให้ไม่ได้เลยหุยแต่ mod เขาก็คือเขาก็จะทำให้ได้แล้วฮะซึ่งตอนเจ็ดโมงหกนาทีเขาก็จะมาเดินลู่วิ่งที่เก้าอี้ฮะเดินโชว์บิดโชว์เบลฮะเฮ้ยเลิศเกินนะท่าเดินอ่ะเราเราไปทำอย่างนั้นได้บ้างปะวะไม่น่ามีเนาะใช่ไหมฮะแล้วนี่ฮะห้ะหงิงเดินมาตรงโรงอาหารเออมันค่อนข้างหน้าตาหุยเดี๋ยวก่อน โห หุยอันนี้ยังเป็นโมเดลเปล่าๆอยู่นะทุกคน อืมแต่แสดงว่าเขาใส่ใจนะหมายถึงแบบเจ้าของ mod อ่ะเขาก็อยากทำให้แบบว่าตรงโรงอาหารมันเป็นโรงอาหารจริงๆอะเนาะโอ้โหยันเดฟ เฮ้ยนอแล้วตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาทีฮะนางก็กำลังจะเดินบิดเดินเบลไปสักที่แห่งหนึ่งฮะห้ะหงิงก็จะตามเขาไปเลยนะตอนนี้ฮะเราก็มาอยู่กันที่โรงยิมที่รู้สึกว่าว้าวไหมฮะที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างว้าวฮะนี่ในสัปดาห์ของยาย Kizana โรงยิมก็จะมีการตกแต่งที่แบบว่าโคตรอลังการนะ แล้วนี่ก็มั่นนะเขากำลังจะโชว์การแสดงเลยหรือเปล่ามันเล่นดนตรีตรงนี้อีกฮะเอ้ยรบกวนคนอื่นหรือเปล่าฮะแล้วอันนั้นอะไรเอ่ยเอ้ยห้ะหงิงขอขึ้นไปดูก่อนฮะมันเดินขึ้นไปได้ด้วยนะไหนไหนไหนนี่เน่เน่เดินขึ้นดิ เขาคือใครเอ่ย อืมแต่เขาอ๋อเขากำลังจัดแสงไฟอยู่ฮะเฮ้ย เอาเรื่องนะเขาใส่ใจนะเนี่ยแล้วตรงนี้ฮะจริงๆเราสามารถตัดลงได้ด้วยนะถ้าเราอ่ากดตัว E ลงไปอ่ะเห็นแยข้างล่างที่มันกำลังหมุนอยู่เปล่าฮะ ถ้าหญิงกดตัว E ปุ๊บอีนั่นอ่ะดับปั๊บ <laughs> หญิงก็ยังไว้ชีวิตเขาก่อนฮะเอ้ยเก็บไว้ก่อนฮะถ้าหญิงอ่ะอยากไปดูบนเวทีนะสิมันจะมีอะไรบ้าง มียาย Kizana ที่นั่งบนบัลลังก์อันนี้ฮะหัวแล้วดูมันทำหน้าตาเฮ้ยเราก็ลองรับภารกิจกับเขาหน่อยไหม อืมภารกิจโอเคยังไม่สมบูรณ์ฮะยังเป็นเอาหนังสือที่ห้องสมุดอยู่ฮะไม่เป็นไรฮะนี่นะแล้วก็มีการเฮ้วาดรูปอันนี้ คืออะไรฮะคือฉากหลังของเวทีเหรอหมายถึงว่ามันจะต้องมีวันหนึ่งใช่ไหมฮะที่เขาอาจจะทำการแสดงใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาก็กำลังตกแต่งอยู่ฮะก็ให้ชมรมอาศิลปะมาช่วยงานด้วยนะอุ้ยเลิศเนาะโดยที่อิตาเฉิมก็ไม่เฉิมแล้วนะอันนี้คือเซลฮะเออเฮ้ย จะด่าเขาอย่างเดียวไม่ได้ฮะดีพี่แสงเซลฮะไม่เฉิมนะแล้วตรงนี้จำได้หรือเปล่าทุกคนที่หญิงอะโชว์ไปตอนต้นคลิปไอเนี้ยมันจะไม่มีเก้าอี้นะแต่ตอนเนี้ยมีเก้าอี้สองอันแล้วฮะเดี๋ยวมารอดูฮะมันจะเป็นยังไงนะตอนเที่ยงฮะมาแล้วฮะสิ่งที่น้องห้ะหงิงอยากจะดูก็คืออยากจะรู้ว่ายาย Kizana มันจะกินข้าวที่ไหนนะตรงนี้ฮะนี่โอ้โหแล้วแบบว่า <laughs> นะเฮ้ยมันเข้ากันไหมวะสองคนเนี้ยไม่เข้ากันเลยฮะห้ะหงิงอะเข้ากับพี่แสงเสวมากที่สุดแล้วฮะเนาะแล้วห้ะหงิงก็สงสัยฮะว่าทำไมอีรุ่นพี่ของเราอะถึงมีสิทธิ์แบบว่าเอาเก้าอี้ขนาดเนี้ยมานั่งนะรวมถึงยาย Kizana ด้วยฮะมัน วี ไอ พี เกินไปหรือเปล่าทำไมมันมีอภิสิทธิ์เยอะเกินฮะ โอ้แล้วนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของตอนเที่ยงฮะเดี๋ยวห้ะหงิงจะไปดูตอนเย็นนะในตอนเย็นฮะยาย Kizana มันจะมาอยู่แถวนี้พร้อมกับแปรงลบกระดานแล้วแบบเดินโคตรเชิดถือแปรงลบกระดานฮะโคตรมั่นให้ร้อยเลยอะท่าทางเดินนี้ไม่มีในเกมใช่ไหมฮะห้ะหงิงไม่เคยเห็นตัวละครไหนเลยอะเขาน่าจะมอดเองด้วยหรือเปล่าฮะทุกคนโหมันแบบว่าบิดได้ใจห้ะหงิงมากๆอะชอบว่ะอยากทำแบบนี้ได้บ้างอะอยากเดินแบบนี้บ้างอะฮะมันก็จะมา ยืนคุยกับอ่าลูกกระจอกของมันพร้อมกับแปรงลบกระดานที่ติดมือฮะ อ่ะหญิงจะลองข้ามเวลาไปตอนสี่โมงละกันฮะ โอ้โหตอนนี้สี่โมงแล้วฮะมันเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างฮะก็แค่นักเรียนมันเดินแป๊บหนึ่งแล้วก็นั่งกับที่เหมือนเดิมอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยฮะอ่าแล้วเมื่อเราคุยกับเขาเราก็สามารถเข้าชมรมเขาได้แฮะเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วขออยู่ชมรมด้วยเลยอ๋อทีนี้การเข้าชมรมก็จะมาไม่ได้มาคุยกับนายเหี่ยมธีรเดชแล้วฮะ แต่จะมาคุยกับยาย Kizana แทนฮะทุกคนตอนนี้เราก็มีดอกกุหลาบปักที่หน้าอกแล้วนะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ชมรมเขาแล้วฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดีกว่าละกันเนาะแล้วตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์ฮะให้หญิงขอสรุปแบบไวๆเลยนะจันทร์ถึงพฤหัสอ่ะมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยฮะยกเว้นวันศุกร์ฮะมันมีอะไรบางอย่างที่แปลกไปฮะที่น่าสนใจมากเลยนะอ่ะจะเข้าไปโรงยิมแล้วนะ นี่ เห็นบนเวทีไหมฮะเห็นบนเวทีไหม อ่ามันกลายเป็นรุ่นพี่เสวแสงใสของเราฮะอ่ะเขาก็มาทำการแสดงกับยาย Kizana ฮะพร้อมกับฉากหลังที่แบบว่า ใช่ไหมมันสวยขึ้นใช่ปะเขาอ่ะอ่ะตกแต่งเพิ่มขึ้นในวันศุกร์เนาะ นี่ อืมแล้วตำแหน่งมันสวยนะตำแหน่งไอกระสอบทรายกับยาย Kizana เออเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปดูหน่อยละกันฮะห้ะหงิงขึ้นมาแล้วฮะ พร้อมกับอีตานี่ที่กำลังก้มมองอะไรบางอย่างแล้วมันถือเสื้ออะไร ไม่เข้าใจ ห้ะหงิงได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงตัดเย็บอ่ะมันมันคงจะไม่ว่าอะไรเราหรอกมั้งฮะถ้าเราจะทำการ กดตัว E <laughs> อ๋อเรียบร้อย <laughs> มันมันก็ลงนุ่มนิ่มอยู่นะแต่ damage คือทำคนตุยเลยเหรออ่ะมารอดูหน่อยฮะ ว่าเป็นยังไงเอ่ย นี่รุ่นพี่เขาก็จะมีการโศกเศร้าเสียใจกับยาย Kizana ที่ตุยไปฮะโอ้ย โอ้ยรุ่นพี่ แล้วห้ะหงิงจะขอไปดูสัปดาห์ที่สี่หน่อยละกันฮะอ่ะโอเคฮะรอดแม้ว่าห้ะหงิงอ่ะจะลืมทิ้งกรรไกรก็ตามแต่ก็ถือว่าไอ้นี่เนาะไม่มีอะไรฮะเฮ้ยก็ข้ามมาได้เลยโอเคฮะ โอ้โอ้โอ้เราโดนไล่ออกจากชมรมไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็วันเสาร์ฮะก็กดตัว E ไปได้หรือเปล่านะอ่าก็จะข้ามมาสัปดาห์ที่สี่เลยเห็นไหมฮะเจ้าของ mod เขาย้ำมามากๆเลยนะห้ามเล่นวันอาทิตย์เด็ดขาดฮะถ้ามันขึ้นวันอาทิตย์อ่ะให้เรากดตัว R เพื่อข้ามมาวันจันทร์แบบทั้งหญิงที่ทำไปเมื่อกี้นะห้ามเล่นวันอาทิตย์ฮะไม่งั้นมันจะเป็นบั๊กนะ อ่ะมาฮะวันจันทร์สัปดาห์ที่สี่มาฮะวันจันทร์ของสัปดาห์ที่สี่หนามหัวใจชื่อโอการูโตโอการูโตอืมก็โอเคเลยฮะ แล้วก็ขอดูรูทีนของเขาหน่อยการเดินของเขาฮะเขาเดินยังไงบ้างนะแต่ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ขี้อายมากๆเลยนะแล้วนี่เขาก็จะมาเดินแคทวอล์กกับเก้าอี้เหมือนเดิมนะเหมือนยาย Kizana เลยอ๋อยแล้วตอนนี้เจ็ดโมงสิบมันเดินออกมาแล้วฮะห้ะหงิงก็จะขอเดินตามเขาหน่อยนะนี่ฮะเขาเดินมาที่ตรงดาดฟ้า เพื่อมามองยายสองคนนี้เหรอแสดงว่ายายโอกะมันน่าจะรู้ความลับของสองคนนี้แน่เลยฮะทุกคน โอ้แล้วตอนพักกลางวันฮะนางโอกะก็จะมานั่งกินอาหารกับเพื่อนๆในชมรมนะ ค่อนข้างปกติเลยฮะไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปเหมือนสัปดาห์ Kizana แล้วนะ ในห้องนี้ก็ปกติฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะถ้าหญิงอยากจะลองข้ามไปวันศุกร์ดูฮะอ่ะลองไปนะเฮ้ย ในวันศุกร์สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือฝนตกในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่ากลัวว่ะ เฮ้ยฝนตกยันในห้องเลยอะแล้วนี่ฮะในวันศุกร์ยาย Oka เขามาแอบมองอะไรอีกก็ไม่รู้แอบมองรุ่นพี่เว้ย อ่า แล้วรุ่นพี่เขาทำอะไรเอ่ยนั่งอ่านหนังสืออะไรอ่ะ บางอย่างฮะ อืมแล้วเราก็นี่เลยมั่นเดินทะลุเก้าอี้เดินทะลุโต๊ะเลยจ้ะรวมถึงยายโอสนาก็มานั่งอ่านหนังสืออะไรก็ไม่รู้ด้วยฮะห้ะหงิงอยากรอดูตอนเที่ยงฮะสิ่งที่ห้ะหงิงลืมทำก็คือการเปิดกระเป๋าของหนามหัวใจฮะอ่ะห้ะหงิงขอลองสัปดาห์นี้หน่อยละกันฮะห้ะหงิงอยากรู้เหมือนกันจะเป็นยังไงนะ มาขอดู books หน่อย read diary เลยไอ้เฮ้ยอ่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเขายังไม่ได้แบบว่าตกแต่งเนาะก็เลยเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนฮะเออก็โอเค แต่มันน่ากลัวหรือว่าจริงๆแล้วไดอารี่ของยาย ชื่ออะไรนะ Oka เหรอฮะใช่ฮะยาย Oka มันหลอนอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะ โอ้ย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 กลัวฮะนี่นะ มันก็นั่งกินข้าวกับเพื่อนถ้าหญิงอยากรู้อะตอนเย็นมันจะทำอะไรนะไปดูตอนเย็นก่อนนะซึ่งตอนเย็นของยาย Oka มันปกติปกติไม่ทำอะไรเลยฮะก็แค่ทำความสะอาดห้องเหมือนคนทั่วไปเลยนะแต่ไม่เข้าใจอะว่าทำไมแบบว่าฝนต้องตกด้วยอะ <laughs> ลองคาดเดากันหน่อยไหมฮะถ้าตัวเต็มมาแล้วอ่ะสัปดาห์ Oka มันจะเกิดอะไรขึ้นวะขนลุกว่ะแล้วตอนนี้ฮะสี่โมงหนึ่งนาทีนะทุกคนมันวิ่งแจ้นไปไหนกันก็ไม่รู้ฮะเอาวิ่ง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 ว่ามันทำไมกลาหลอย่างนี้อ่ะ มาทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ฮะ แต่ทุกคนในโรงเรียนคือวิ่งสุดๆไม่เข้าใจฮะยาย Oka เขายืนทำอะไรก็ไม่รู้ฮะเฮ้ยเธออ่ะเราสามารถเข้าชมรมเขาได้ด้วยนะอ่ะเข้าด้วยก็ได้ฮะอ่ะ แล้ว อืมไม่เข้าใจภารกิจของเขาก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรนะอ้าวตอนนี้นางเลิก เลิกจิ้มปากแล้วฮะแล้วเขาก็จะเดินไปไหนก็ไม่รู้ฮะเดินตามนิดนึงละกันแต่การจะไปสัปดาห์ถัดไปได้อะมันจะต้องเอ่อขอยืมหน่อยนะ มันมุมมันสวยมุมมันสวยแต่แต่ขอดูก่อนละกันเขาก็จะมายืนจิ้มปากฮะ ตามมุมต่างๆของตึกหรออ่าน่าจะใช่ฮะทุกคนชัวร์เลยชัดเลย ก็ ฉันต้องไปสัปดาห์ถัดไปอ่ะ Oka อืม bye bye ว่ะโอ้ยโอ้พี่พยาบาลสาวไม่ใช่พี่พยาบาลอุ้ย bye bye ว่ะ Oka ฉันต้องไปสัปดาห์ต่อไปอ่ะแล้วก็เหมือนเดิมฮะทุกคนวันอาทิตย์ต้องทำยังไงกดตัว R จ้ะแล้วก็กดตัว E ข้ามมาวันจันทร์นะแล้วก็เล่นได้ฮะสัปดาห์ที่ห้าฮะบรรยากาศอึมครึมนิดหน่อยกับหนามหัวใจที่ชื่ออสุริโตะ บรรยากาศอึมครึมเพราะว่าเรากำจัดหนามหัวใจแบบว่าเปิดเผยเกินนะอ่ะไม่เป็นไรฮะแล้วห้ะหงิงก็น่าจะเจอแล้วแหละยายออร่าแดงขอดูหน่อย นี่ อ่ะก็เป็นหัวหน้าชมรมกีฬานั่นเองฮะเหมือนเขาจะยืนตรงนี้ยาวเลยฮะทุกคนเหมือนจะยืนทั้งเช้าเลยมั้งเนี่ยมาแล้วตอนเที่ยงเดี๋ยวห้ะหงิงอยากจะค้นกระเป๋านางแล้วก็จะไปดูว่านางกินข้าวอะไรยังไงละกันฮะอ่ะค้นกระเป๋าได้แล้วฮะขอดูหน่อยไดอารี่โอเคฮะนึกว่ายาย Oka มันหลอนอยู่คนเดียวนะทุกคนอื่นก็หลอนฮะก็คือเขายังไม่ได้อัปเดตนั่นแหละรออัปเดตเนาะซึ่งมันกินอาหารกันตรงนี้เว้ยเฮ้ยอ๋อตอนเที่ยงมันมีแก๊งกินอาหารตรงหน้าตึกใหม่ด้วยฮะโอ้โหแล้วโต๊ะนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะแบบว่าที่แบบ <laughs> เป็นโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะสกอยของจริงในโรงเรียนอะฮะเออที่ใครมานั่งที่มันปุ๊บเราจะโดนมันลุมตบอะเหมือนในโรงเรียนจริงอะแม่งเอ้ยอีพวกเวรประเด็นก็คือห้ะหงิงอะอยากหายายอาสึเว้ย <laughs> แต่ห้ะหงิงเดินมาไกลเชียวเหมือนนางจะไม่กินข้าวฮะทุกคนดูสินางจะเดินเดิน feel เดียวกับยาย Oka ฮะเดินจิ้มปากนะนี่เดินไปแล้วก็จิ้มปากไปฮะคิดว่าตอนเย็นก็ไม่น่ามีอะไรตอนเย็นก็น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละฮะทุกคนห้ะหงิงอยากลองข้ามไปวันศุกร์อะว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆหรือเปล่าปะไปดูกันฮะตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วฮะคือนางก็จะเดิน <laughs> คือตอนนี้วันศุกร์ตอนเช้าฮะ <laughs> คือนางก็จะเดินอยู่กับที่อย่างนั้นนะแล้วไปดูตอนเที่ยงหน่อยละกันอะเหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะทุกคนไม่มีอะไรผิดปกติเลยแสดงว่าเขาน่าจะทำถึงสัปดาห์ที่สี่แบบว่าสัปดาห์ที่สี่ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกแต่ก็ทำแล้วฮะก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยฮะเดี๋ยวห้ะหงิงก็จะไปดูสัปดาห์ต่อๆไปด้วยฮะห้ะหงิงก็จะขออนุญาต step เดิมเหรออีกแล้วเหรอ item นี้มันดีจริงๆเลย item โกงฮะเอ้ยเอาเลยเรียบร้อยโอ๊ยไม่เห็นเราหรอกเราไม่ได้ทำเนาะเขาไม่ได้มองตามเราฮะแสดงว่าเราปลอดภัยแต่คนแตกตื่นกันเล็กน้อย <laughs> มาฮะสัปดาห์ที่หกแล้วปะหนามหัวใจคือมุจาคินะฮะนางเป็นพยาบาลใช่ไหมอะอยู่ไหนอะโหเด่นเด่นเกินเด่นเกินเป็นพยาบาลแล้วก็ต้องมาเรียนหรอหรือยังไงฮะไม่เข้าใจฮะและตอนนี้ฮะน้องมุจาก็กระทำตัวไม่ต่างจากหนามหัวใจสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยฮะห้ะหงิงคิดว่ามันก็น่าจะเป็น feel เนี้ยต่อต่อไปเรื่อยๆอะฮะไหนดูซิชัดเลยเหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะเป๊ะตรงนี้ไม่น่าได้นะปิดประตูนิดนึงฮะเอาน่าจะได้แล้วนี่มาแล้วฮะสัปดาห์ที่เจ็ดนะหนามหัวใจชื่อมิดารานะเขาเป็นคุณครูใช่ไหมฮะอันนี้เกมกระตุกนะ <laughs> เออไม่ต้องตกใจนะเกมกระตุกโหลด mod นิดนึงฮะไหนคุณครูคุณครูก็จะมาเป็นนักเรียนเหมือนเดิมเหรอชัดเลยชัดเลยแล้วก็เหมือนเดิมฮะเดินจิ้มปากสี่มุมนะไปก่อนเลยมาแล้วฮะสัปดาห์ที่แปดนะจะเหมือนเดิมไหมนะโอโซโรชิเดซุเป็นนักเลงใช่ไหมฮะไหนเอ่ยนี่ฮะโอโซโรฮะโอ้ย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 แล้วเมื่อนางเป็นนักเลงฮะอ่ะโอ้ยโอโซโร ใจเย็นฮะ นี่ ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เก้าฮะหนามหัวใจคือฮานาโกะยามาดะ ซึ่งยามาดะเป็นนามสกุลเดียวกับรุ่นพี่ของเราฮะทุกคน น่าจะเป็นน้องสาวนั่นแหละ ไหนเอ่ยอยากเห็นหน้าเห็นตาฮะ นี่ ขอถ่ายรูปหน่อยเดปึ้ง แล้วก็โอเค ซึ่งก็สรุปได้เลยฮะว่าแบบว่า ทั้ง หนึ่งถึงเก้า สัปดาห์ routine มันเหมือนกันหมดเลยฮะ แต่ห้ะหงิงอะไปเช็คสัปดาห์ที่ สิบ มาฮะ โดยการห้ะหงิงอะทำการข้ามไปสัปดาห์ที่ สิบ เลยฮะ มันมีอะไรหลายอย่างที่แปลกไปจากที่ห้ะหงิงเล่นนะ ไปรอดูกันเลยฮะ ซึ่งน้องห้ะหงิงอะก็จะมาสอนวิธีการข้ามสัปดาห์ไปสัปดาห์ที่ สิบ นะ โดยไม่ต้องแบบมานั่งเสียเวลาเล่นฮะ ให้ไปที่ empty file ไปเซฟว่างนั่นแหละ แล้วก็กดตัว R นะตัว R แล้วก็กดตัว E ฮะ นี่ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้เราเลือกไปที่สัปดาห์ที่ สิบ ฮะ แล้วก็กดตัว E มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เนื่องจาก mod ยังไม่สมบูรณ์นะ ทางเจ้าของ mod อ่ะเขาบอกว่าหลังจากเรากดตัว E ไปแล้วใช่ไหมฮะ กดตัว E ไปสัปดาห์ที่ สิบ แล้วปุ๊บ ให้เราออกเกมเลย ใช่ อย่างนี้เลย ออกเกมหน้าจอมืดเลย แล้วก็เข้าเกมใหม่ฮะ ตอนนี้น้องห้ะหงิงก็เข้าเกมมาใหม่แล้วนะ กด enter ฮะ แล้วก็เข้าไปเลือกเซฟของเรา นี่ มันก็จะขึ้นเซฟสัปดาห์ที่ สิบ มาให้นะ แล้วก็กดตัว E แล้วแน่นอนมันเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ กดตัว R แล้วก็กดตัว E แต่อันนี้มันก็จะมีอะไรแปลกๆนิดนึง คือมันจะข้ามมาวันอังคารนะ อ่ะไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร มาแล้วฮะ หนามหัวใจมันก็จะขึ้นว่าเมกามิไซโก เป็นหนามหัวใจตัวสุดท้ายก็นะ เป็นบอส เป็นบอสยักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะทุกคน แล้วนี่ฮะยายโอโซโล โอ้ยยายอาโซหรือเปล่านะไลบารุอามงอามา Kizana อะไรอยู่ครบทุกคนฮะหนามหัวใจสิบคนในวันเดียวเลย แต่มันมีสิ่งที่ประหลาดมากกว่านั้นฮะ ก็คือเหมือนมันเป็นผลโหวตการเลือกตั้งในวันนี้มั้งฮะทุกคน แล้วแน่นอนนะ สิ่งที่เราจะต้องทรมานที่สุดก็คือเนี่ย เราไม่สามารถแต่งตัวรุ่นพี่ได้ฮะ โอ้ย ก็เลยต้องเป็นทาโร่ตาเฉิมเหมือนเดิมฮะ แล้วแน่นอนโรงเรียนมีประตูนี้อีกก็ต้องทิ้งกรรไกรที่เราเอามาฮะ ห้ะหงิงอะเห็นหลายคอมเมนต์เลยว่าทิ้งอาวุธยังไงใช่ไหมฮะ วิธีทิ้งอาวุธนะ อย่างกรรไกรของห้ะหงิงอะอยู่ช่องสองใช่ไหมฮะ พอเลือกช่องสองปุ๊บกดเลขสองค้างไว้ นี่เสร็จแล้วทิ้งได้แล้วฮะ แค่นี้ล่ะฮะ กดเลขค้างไว้แค่นั้นเอง แต่นี่ฮะยายเมกามิมันก็จะยังเดินอยู่กับที่นะ แต่จริงๆมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ แต่ขอให้หญิงอะดูปฏิกิริยาก่อนฮะว่ามันจะเดินไปที่อื่นหรือเปล่า นางไม่น่าจะเดินไปไหนฮะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเก็บรูปเขาไว้นิดนึงละกัน แล้วก็มีข่าวลือด้วยว่ามันอะโกงผลโหวตฮะ เพื่อที่จะให้ตัวเองอะเป็น Student Council President อะเป็นหัวหน้าสภานะ โหเราดูป้ายเนาะ โอ้โห เกินจะอะไรขนาดนั้นอ๋อคือสองคนนี้เขาแข่งกันใช่ไหมฮะ อ่าเข้าใจแล้วบาปของยายคุโรโกะยายผมดำมันก็เลยแบบว่าไม่ชอบยายเมกามิใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ฮะเมื่อน้องห้ะหงิงมาที่โรงยิมก็จะพบกับปึ้ง นี่ มันมีการตกแต่งใหม่นะก็คือมีไอ้พวกแฟ้มเนี่ยแฟ้มผลโหวตแล้วก็โพเดียมฮะเออ วันศุกร์อาจจะมีอะไรหรือเปล่านะห้ะหงิงไม่แน่ใจเลยฮะแล้วนี่ฮะหนามหัวใจคนที่แปดหรือเปล่าห้ะหงิงจำไม่ได้นะ ฮานาโกะยามาดะเขาก็จะมายืนเฝ้าพี่ชายเขาเลยนะแบบโห สุดๆเลยฮะยาย Kizana ก็จะมาอยู่ห้องชมรมดราม่า อามายก็จะยืนตำแหน่งเดิมฮะโอโซโรก็จะมายืนอยู่ตรงขยะนี่ฮะส่วนน้อง Oka ก็จะมายืนอยู่กับชมรมมันแบบปกติเลยฮะทุกคนแล้วยายมุจาก็จะมานั่งตรงนี้ฮะอืมมาอยู่กับในห้องพี่พยาบาลสาวนะอาจารย์มิดาก็อยู่ในห้องรวมคุณครูฮะยืนอยู่ตรงนี้ฮะแล้วยายอาสุก็เดินเป็นลูปนะเดินจิ้มปากยาวๆเลยฮะโอ้ยห้ะหงิงรู้สึกว่าสีเมกามิมันแบบว่าหุ่นแปลกๆไหม สีมันแปลกๆอะแต่วิธีของมันก็คือ มายืนตามจุดอันนี้เหรอ นี่ฮะโหเดินวนลูปนะตามจุดที่ตัวละครอื่นๆนะหัวใจตัวอื่นๆที่ผ่านๆมามันเดินกันนะฮะยายหัวหน้าชมรมกีฬาก็จะมานั่งกินข้าวกับลูกกระจอกมันฮะแล้วนี่มุจากับมิดาก็มานั่งกินข้าวด้วยกันฮะโอโซโล่โอ้โหก็มีเก้าอี้แยกออกมาเลยฮะไม่นั่งกับพวกลูกกระจอกด้วยกันนะตรงลานกลางพลาซ่าก็เป็นยายอามายฮะแล้วตรงแท่นสวรรค์นี้ก็เป็นยาย Kizana ทรงผมมัน ทำไมทรงผมเปลี่ยนไปโอ้ทำไมเขาถึงเปลี่ยนทรงผมฮะไม่เข้าใจ แต่ก็สวยดีนะส่วนยาย Oka ก็นั่งกินที่เดิมฮะถ้าหญิงเจออะไรที่มันผิดปกติแล้วฮะ ตอนเย็นนะอีแก๊งหนามหัวใจอ่ะมันก็จะมายืนจิ้มปากกันแล้วก็เดินเป็นลูปพร้อมๆกันหมดเลยฮะดูดิ ก็คือนี่เป็นแก๊งดงหนามหัวใจหมดเลยฮะแต่ทีเนี้ยห้ะหงิงอ่ะอยากไปดูวันศุกร์อ่ะมันอาจจะมีอะไรแปลกตาไปมากกว่านี้ก็ได้ฮะแล้วตอนนี้นะเป็นเวลาเย็นฮะเขาบอกว่า อ่าอีเวนต์ของเมกามิกำลังเริ่มขึ้นฮะให้เราทำการ stalk เขาอ่ะเพื่อจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง ตอนนี้เมกามิก็วิ่งวิ่งวิ่งไปไหนอ่ะเอาตามดิเขาบอกว่าให้เราตามฮะนี่ฮะ อ้าว แล้วเราตอนนี้แอบดู แอบดูยายเมกามิฮะ เฮ้ยเขาบอกว่าอ่า นี่มันเป็นโอกาสฉันทางเดียวแล้วฉันจะต้องชนะไม่ว่าจะแลกอะไรกับก็ตามฮะเขาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าหญิงมองไม่ออกฮะต้องไปซูมดูนะอืมมันก็บอกว่าเฮ้ ชัยชนะของฉันเป็นเพียงแต่ฉันเป็นพวกเดียวอืม ก็คือนางน่าจะโกงคะแนนโหวตจริงนั่นแหละฮะทุกคนตอนนี้ห้ะหงิงอ่ะอยากรู้ว่าถ้าเราปล่อยให้นางไปสารภาพรักกับรุ่นพี่มันจะเป็นยังไงฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบแล้วฮะเหมือนกับว่าลาวหนามหัวใจมันก็แค่ยืนตามลูปนะยืนจิ้มปากตามมุมห้องต่างๆฮะแค่นั้นเองฮะแล้วทำไมมูจามันถึงสว่างขนาดนั้น <laughs> เหมือนเปิดไฟอยู่คนเดียวคนอื่นไฟดับหมดโอ้ยใหญ่นี่นะพกแสงนีออนไว้กับตัวฮะทีนี้น้องห้ะหงิงก็ขออนุญาตเดินกลับบ้านเลยละกันฮะอ่ะไหนดูซิจะได้ฉากจบไหมเนี่ย ดึงตึงตึง นี่หนามหัวใจของเราเป็นต้นไม้เอ้ายังเป็นยายโอสนะ
Oh, Osana?
<laughs> เออโอเคห้ะหงิงกดข้ามเลยละกันฮะแอบรัก กับพี่ต้นไม้ใหญ่
To tell you the truth,
ไม่รู้เรากดตัว อี แล้วแล้วไงต่อเรา เราผิดหวังปะ อ่ะแน่นอนฮะ เราผิดหวังนะ โอ้โหเราสู้ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ดิ หน่อยฮะ แล้วถ้าทีนี้น้องห้ะหงิงกำจัดยายเมกามิล่ะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ เมื่ออาจารย์ออกไปแล้วก็ขออนุญาตปิดประตูฮะตีแมว bye bye ฮะเมกามวยแล้วทีนี้ก็กลับบ้านเลยฮะไปเข้าห้องเรียนปกติเลยดีกว่าเฮ้ยก็จะมาสัปดาห์ที่สิบเอ็ดฮะ แล้วทีนี้ถ้าเรามาวันจันทร์ในสัปดาห์ที่สิบเอ็ดล่ะไปฮะไปดูฮะอยากรู้ฮะ ไหนเอ่ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนเพื่อน เฮ้ย เหลือใครบ้างเนี่ยก็คือโรงเรียนไม่มีใครอยู่เลยฮะเอา เราโดนทิ้งเหรอพี่พี่พยาบาลอยู่ไหมไม่อยู่ฮะ พี่อาจารย์เอาตายห่าละ เฮ้ยเดี๋ยวนะรวมถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเข้าไปได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอาแล้วฮะออกไม่ได้ด้วยมั้งน่ะ My God เฮ้ยเราเดินอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เอา เอาให้หญิงอยากออกจากหน้านี้เราเราเราทำหน้าที่เป็นผอแทนเหรอหรือว่าอะไรเนี่ยอ๋อตอนนี้ห้ะหงิง เหมือนมันมันบังคับแปลกๆอ่ะทุกคน มันมันติดลูปมันมันบอกไม่ถูกอ่ะตอนนี้ห้ะหงิงวาร์ปมาเข้าห้องเรียนนะ <laughs> แล้วแบบว่าอ้าวเป็นปกติแล้ว เดี๋ยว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  ปกติอ่ะเป็นปกติแล้วฮะตอนพักเที่ยงนะต้องวาร์ปเข้าห้องเรียนฮะแต่จริงๆจะสอนทำไมวะคือมันไม่ควรมาทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะฮะไหนฮะเอาโอ้ย ทั้งโรงเรียนเหลือกันแค่นี้แล้วเนี่ย ยังจะมาขู่เราอีกโอ้โหผอผู้หญิงก็ไม่อยู่แล้วนะรู้หรือเปล่า ยังจะขู่เราอีกฮะ เหลือกันแค่นี้อ่ะ แล้วอินโฟจังอ่ะ โอเคยังอยู่ฮะ ทั้งโรงเรียนเหลือสามคน ขอขอบคุณทุกคนมากเลยฮะ ที่ติดตามแล้วก็กด sub กดไลค์ให้น้องห้ะหงิงนะ ขอบคุณ fan art ทุกๆคนเลยฮะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงเงินทองฮะ มีสุขภาพร่างกายที่แบบว่าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ แล้วก็รวยยิ่งๆขึ้นไปอีกฮะ นี่ก็น่าจะเป็นแค่แบบว่ามาเดินเล่นใน mod เนาะ mod demo ฮะทุกคนก็หวังว่าเขาจะทำให้แบบว่าเสร็จสมบูรณ์อันเร็ววันนะห้ะหงิงก็จะกลับมาเล่นใหม่แน่นอนฮะ ถ้ามีอัปเดตมาอีกนะ ตอนนี้ห้ะหงิงก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ